มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ KGG Channel and The Gang นะครับอ่าวันนี้เราก็มีเป็นเซตนะครับสุดคุ้มเลยแผ่นรองเมาส์ใหญ่ เมาส์คีย์บอร์ดหูฟังครบนะฮะโอ้โหเซตนี้ได้ไปนี่คือเสียบปุ๊บเล่นได้เลยนะฮะ plug and play ง่ายๆนะครับผมนี่นะครับผมวันนี้มีหูฟังนะครับเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผมทางของด้านของ OKER นะครับ เอ็ม ทู BLACKMEMBA นะครับเป็นปลั๊กนะครับผมคือเสียบปุ๊บใช้ได้เลยซอฟต์แวร์ไม่ต้องลงเพิ่มนะครับนี่ เป็นตัวนี้มีไฟนะครับผมอ่าอันนี้จะเป็นสเปคนะครับผมคร่าวๆนะสายยาว สองจุดสี่ นะครับตัวนี้โอ้โหยาวนะฮะ แล้วมาดูกันที่นี่ครับผม เมาส์คีย์บอร์ดนะครับมาในรุ่นของอ่า SIGNO Pro Series นะครับ เค บี เจ็ดหนึ่งสอง เป็นเมาส์ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง นะครับผม combo กันมาเป็นเซตกล่องเดียวกันเลยนะครับอันนี้อ่ามีฟงมีไฟสวยงามนะครับผมและพิเศษกว่านั้นนะเซตนี้อ่าเรามีของแถมนะครับผมสั่งปุ๊บแถมปั๊บอ่ะ เอาไปเลยครับผมหูฟัง แซด เจ็ด นะครับตัวนี้ อ่ะเวลาไปข้างนอกฟังเพลงโทรศัพท์มือถือหรือใช้กับคอมก็ได้เนี่ยตัวนี้ แซด เจ็ด สบายๆนะครับผมแถมเอากันไปเลยตัวนี้นะอ่านี่ให้ดู อ่าเดี๋ยวต่อไปจะไปแกะกล่องให้ดูกันนะครับว่า มีไฟยังไงตรงไหนบ้างนะครับความสวยงามนะครับผมไปดูกันเลยครับ อ่านะครับตัวในกล่องนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ตัวในกล่องแกะออกจากกล่องมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวคีย์บอร์ดนะครับ เค บี เจ็ดหนึ่งสอง นะครับนี่ให้ดู อ่านะครับผมไฟปรับได้นะครับอ่านี่ปิดเปิดไฟปรับได้นะครับความสว่างนะครับอ่านะปิด อันนี้คือปิดเปิดนะครับผม อ่านะครับอันนี้เป็น rubber นะครับผมปุ่มยางนะครับนี่ใช้งานทั่วไปสบายนะครับผมเอาเปิดไฟให้ดูนะฮะ อ่าตัวนี้นะครับผมรองรับการกดถึงสิบล้านครั้งนะครับหนึ่งร้อยสี่ คีย์นะครับผมครบเลยนะฮะแล้วก็มีพวกมัลติมีเดียนะครับผมเป็นปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับนี่กดเล่นเพลงกดฟังก์ชันแล้วกด เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง ได้เลยนะครับเครื่องคิดลงเครื่องคิดเลขสบายนะตัวนี้แล้วก็เป็น plug and play นะครับเสียบแล้วใช้ได้เลยนะครับผม อ่ะตัวเมาส์นะครับนี่ให้ชัดๆเลยอ่าโหสวยงามตรงนี้มีไฟนะฮะปรับ ดี พี ไอ ได้นะครับผมมีอยู่สาม speed นะครับแปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย ดี พี ไอ นะครับเป็น Optical Sensor นะครับผมไฟนะฮะจะมีเจ็ดสีแบบเป็นแบบ backlight นะฮะอ่า นี่ เห็นไหม เจ็ดสี backlight ไม่หนักมากตอนนี้ถือว่าใช้งานแบบไม่หนักมือไม่เมื่อยมือนะสบายๆเลยนี่ต่อมานะครับผมเป็นหูฟังของ OKER นะครับ เอ็ม ทู BLACKMEMBA เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับโอ้โหแจ่มตัวนี้อ่ะดูดู ชัดๆอ่ะเห็นไหม โอ้โหสวยงามดูไหมตัดได้นะฮะเฟี้ยว นี่ ดูสเปคกันนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สิบหก โอห์มนะครับผม อ่ารอบอ่า speaker นะครับผม ตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะครับ สายยาว สองจุดสี่ เมตร เป็นการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี ทั้งหมดเลยนะครับผม สามตัวที่พูดมานี่คือเป็น ยู เอส บี หมดเลยนะครับ อ่าสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะเซตนี้พร้อมกับแผ่นรองเมาส์นะฮะ มีเมาส์คีย์บอร์ดหูฟัง แผ่นรองเมาส์ แล้วก็แถมหูฟังตัวเล็กให้ด้วยนะครับ เป็น แซด เจ็ด ตัวนี้นะครับ นี่แถมหูฟังเป็นตัวนี้เลยนะครับผม แซด เจ็ด นะ เอาใช้กับมือถือกับคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ นี่แต่มือถือใช้สะดวกกว่าตัวนี้เป็น Small Talk นะฮะ ก็นะครับผมสนใจชุดนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่เพจได้เลยนะครับผม KGG Gadget นะฮะ หรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม ราคาตัวนี้บอกเลยว่าไม่แรงแล้วก็ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะครับเซตนี้นะฮะอ่าอยากรู้ว่าสิเท่าไหร่ ดูราคามุมซ้ายเราขึ้นไว้ให้แล้วนะครับผม ถ้าไม่แน่ใจเรื่องราคาหรือไม่แน่ใจเรื่องว่าของหมดหรือยังครับ อะไรอย่างนี้อ่ะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ช่องแชทเลยนะครับผมอ่า สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับผมเซตหูฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง มีไฟทั้งเมาส์ทั้งคีย์บอร์ดนะฮะแจ่มๆไปเลยนะครับผม ขอบคุณครับ